จากนี้เกมนี้เรียกว่าอะไรกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับคุกที่แตกก็เป็นไปตามหลักที่เรียกว่าคุกบาสตินแตกในประเทศฝรั่งเศสนั่นหมายความว่าไม่ต้องบอกก็รู้อะนะครับถ้าเข้าใจเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองจะรู้ว่าเนปาล กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นการปกครองในรูปแบบกษัตริย์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่ฮะผมจะเดินทางอยู่ประมาณ1สัปดาห์ นะครับก็คงจะมีการทำคลิปนอกสถานที่วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนปาลนะครับเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างไทย กับเรื่องของเขมร
สหรัฐคว่ำบาตรเครือข่ายสแกมเมอร์ในพม่าและกัมพูชาหลังพบฉ้อโกงเงินชาวอเมริกันนับพันล้านเหรียญ รัฐบาลสหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเครือข่ายศูนย์หลอกลวงทางไซเบอร์ที่ปฏิบัติการดูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อยกระดับกดดันธุรกิจสแกมเมอร์ที่มีการบังคับใช้แรงงานและฉ้อโกงเงินจากชาวอเมริกันหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี กระทรวงการคลังสหรัฐประกาศมาตรการคว่ำบาตรนี้เมื่อวันจันทร์ที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาโดยมีเป้าหมายเป็นหน่วยงาน 9 แห่งในพม่าซึ่งทางกระทรวงระบุว่าดำเนินงานภายใต้การคุ้มครองของกองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยงซึ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรอยู่แล้วรวมถึงหน่วยงาน 10 แห่งในกัมพูชาซึ่งสหรัฐระบุว่ามีแรงงานถูกบังคับให้หลอกลวงเหยื่อมาลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล
นี่เราสู้อยู่กับอะไร กัมพูชาแก้ตัวแบบมึนๆ อ้างไทยจัดฉากแรงงานเขมรอดอยากลักลอบเข้าประเทศ สื่อกัมพูชาในวันพุธที่ 10 กันยายน ออกมาปฏิเสธต่อกรณีที่ทหารไทยจับกุมคนเขมรหลายสิบคน ขณะกำลังพยายามลักลอบชายแดนเข้าสู่ประเทศไทย อ้างอย่างมึนๆว่าเป็นการจัดฉากของฝ่ายไทย เมื่อวันจันทร์ที่ 8 กันยายน กองกำลังบูรพาของไทยได้จับกุมแรงงานกัมพูชาจำนวน 50 คน ในนั้นเป็นชาย 33 คนและหญิง 18 คน ที่พยายามลักลอบเข้าสู่ประเทศไทย ทั้งหมดอยู่ในสภาพดูอิดโรยและหิวโหย เจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม แรงงานกัมพูชาเหล่านี้เปิดเผยกับสื่อมวลชนไทยว่า พวกเขาเคยทำงานในประเทศไทยมาก่อน แต่จำต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากมาตรการควบคุมการเข้าออกที่เข้มงวดของทั้งสองประเทศ แต่เมื่อกลับไปถึงภูมิลำเนาแล้ว กลับไม่มีงานทำและขาดรายได้ ประกอบกับรัฐบาลกัมพูชา ไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆ จึงตัดสินใจยอมจ่ายเงินค่าเดินทางให้ผู้นำทาง หัวละ 5,000 ถึง 6,000 บาท เพื่อกลับมาตายเอาดาบหน้าในประเทศไทยอีกครั้ง
ครั้งแรกในสงคราม โปแลนด์ยิงสอยโดรนรัสเซียละเมิดน่านฟ้า ระหว่างโจมตีภาคตะวันตกยูเครน ด้านสสมกัน ตีปี๊บ รัสเซียโจมตีพันธมิตรนาโต กองทัพโปแลนด์ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศทั้งของตนเอง และองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต ยิงทำลายฝูงโดรนรัสเซียในวันพุธที่ 10 กันยายน หลังจากที่มอสโกเปิดปฏิบัติการโจมตีในภาคตะวันตกของยูเครน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในสงครามรัสเซียยูเครนที่วช ได้ใช้มาตรการยิงทำลายทรัพย์สินที่รุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตน่านฟ้าของตนเอง กองบัญชาการกองทัพโปแลนด์แถลงว่าน่านฟ้าโปแลนด์ถูกละเมิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยวัตถุประเภทโดรน ในระหว่างที่รัสเซียโจมตีพื้นที่ชายแดนยูเครน เราอยู่ระหว่างปฏิบัติการเพื่อระบุที่มาที่ไป และทำให้วัตถุหรืออาวุธที่ถูกนำมาใช้เหล่านั้นหมดพิสง และทหารของเรากำลังเร่งหาตำแหน่งของวัตถุที่ถูกยิงตกคำแถลงจากกองทัพโปแลนด์ระบุ
มาครองตั้งรมกลาโหมเซบาสเตียนเลอกอนู นั่งนายกฝรั่งเศสคนใหม่ ท่ามกลางประท้วงต้าน ปิดทุกสิ่งทั่วประเทศ ปารีสส่งกำลังตำรวจ 80,000 นาย ตรึงกำลัง รอยเตอร์รายงานวันนี้ 10 กุมภาพันธ์ว่า รัฐมนตรีกลาโหม เซบาสเตียนเลอกอนู สาบานตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสคนใหม่ หลังคนเก่า ฟรองซัวไบรู วันจันทร์ที่ 8 ถูกรัฐสภาลงมติไม่ไว้วางใจ เส้นเหตุความพยายามลดงบประมาณขาดดุลมโหฬารที่ใหญ่ที่สุดในเขตยูโรโซน
ทำเนียบขาวพร้อมพิสูจน์ลายเซ็นทรัมป์บนจดหมายลามกที่ส่งถึงเอปสตีน หลังจากผู้นำสหรัฐยืนยันว่าไม่ใช่ของตน ทำเนียบขาวระบุในวันอังคาร 9 กันยายนว่า พร้อมสนับสนุนการตรวจสอบทางนิติวิทยา ต่อลายเซ็นบนจดหมายที่เชื่อกันว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยส่งให้กับเจฟฟรีย์เอปสตีนเศรษฐีขากามผู้อื้อฉาว หลังจากพวกผู้ช่วยของทรัมป์ระบุว่า มันไม่ใช่ลายเซ็นของประธานาธิบดีสหรัฐ ทรัมป์ซึ่งเคยคบหาเป็นเพื่อนกับเอปสตีนก่อนดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ทว่ามีเรื่องบาดหมางกับอดีตนักการเงินผู้นี้หลายปีก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ปฏิเสธว่าไม่ได้มอบจดหมายที่ปรากฏอยู่ในสมุดอวยพรวันเกิดของเอปสตีนที่มีภาพวาดผู้หญิงและข้อความที่เกี่ยวกับความลับ
เป้าสังหารแกนนำฮามาสแอบหารือลับต่างประเทศอิหร่าน ในรออเมริกันหรู 5 ดาว ริสฮันสตันที่กาตาร์ไม่กี่วัน ก่อนเทลอาวิฟส่ง7ขับไล่ล่องหน 10 ลำ บินไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร หลบเรดาร์โจมตีพิกัดเดี่ยวกลางโดฮา
Agencies และรอยเตอร์รายงานวันพุธที่ 10 ตุลาคม 2566 ว่า ภาพปริศนาเปิดเผยไปทั่วโลกโซเชียลมีเดีย หลังอิสราเอลโจมตีแกนนำฮามาสกลางกรุงโดฮา กาตาร์ในวันอังคารที่ 9 ระบุว่าโรงแรมชื่อดังริสคอสตันในกรุงโดฮา กลายเป็นสถานที่พบลับระหว่างแกนนำระดับสูงของฮามาสและรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน ก่อนที่การโจมตีกรุงโดฮาโดยฝีมืออิสราเอล จะเปิดฉากขึ้นในวันอังคารที่ 9 ภาพปริศนานี้สร้างความวิตกให้ฝ่ายตะวันตก ถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างฮามาสและอิหร่าน
ทหารมาแล้ว กองทัพเนปาลเข้าฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย หลังม็อบเจนแซดไล่ล่าชำระโทษนักการเมือง ทหารเนปาลออกลาดตระเวนฟื้นความสงบเรียบร้อยทั่วเมืองหลวงกาฐมาณฑุในวันพุธ 10 กันยายนและบังคับใช้มาตรการเคอร์ฟิวห้ามออกนอกบ้านต่อไป อีกภายหลังผู้คนนับหมื่นประท้วงนองเลือดเมื่อวันอังคาร 9 กันยายน โดยมีการบุกเผาอาคารที่ทำการรัฐบาล และทำลายนักการเมือง แม้นายกรัฐมนตรี KP ชามาโอลี ประกาศยอมลาออกก็ตาม บรรยากาศในกาฐมาณฑุเริ่มสงบลงในวันพุธ ภายหลังทหารออกลาดตระเวนตามพื้นที่สำคัญ รวมทั้งแจ้งเตือนประชาชนว่ายังคงบังคับใช้มาตรการเคอร์ฟิวจนถึงเช้าวันพฤหัสบดี 11 กันยายน กองทัพเนปาลแถลงเตือนเมื่อคืนวันอังคาร 9 กันยายน ว่ากองกำลังความมั่นคงจะปกป้องความสงบเรียบร้อยของประเทศ ทั้งนี้ในเนปาล การที่ทหารออกมาแทรกแซงรับหน้าที่ดูแลความสงบภายในประเทศ ถือเป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก สำหรับในครั้งนี้เห็นกันว่าตำรวจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อันร้อนระอุได้
ต้นในเชิงปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเขมรนะครับที่ปรากฏว่าตอนนี้ นะครับสมรังสีก็ขยี้ เพราะสหรัฐอเมริกามีการคว่ำบาตร เขมรนะครับแล้วก็สมรังสีก็ระบุว่าต้นเหตุที่ทำให้คนอเมริกันถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงนั้น ปรากฏว่าเป็นฝีมือของสองพ่อลูก ฮุนเซน นะครับตระกูลฮุนนะครับได้ขยี้ให้ สหรัฐอเมริกาเล่นงานสองพ่อลูกตระกูลฮุนให้มากยิ่งขึ้น ในขณะที่การคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาเนี่ย เนื่องจากมีการไปฉ้อโกง คนสหรัฐอเมริกา การเจรจาระหว่างไทยกับเขมร นะครับที่มีการประชุม GBC นะครับผลการประชุมก็ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายก็จะถอน กำลังทหารออกไป นะครับแล้วก็จะมีการร่วมกันกู้วัตถุระเบิด ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็เป็นเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์เขมรก็ยอมรับว่าจะเข้าไปทำการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์นะครับหลังจากที่มีการออกหมายจับ คนใกล้ชิดฮุนเซนนะ ที่เป็นถึง วุฒิสภาของเขมรนะครับแล้วก็มีการตรวจอายัดทรัพย์ภายในประเทศไทยอย่างไรก็ตามนะครับสมรังสีก็ขยี้อย่างหนักให้สหรัฐอเมริกาเข้าทำการกดดัน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจนะครับของทางฝั่งเขมร
1. การถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติ โดยฝ่ายเลขานุการ GBC และ RBC จะหารือกันภายใน 3 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนดำเนินการและเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกรอบเวลาที่กำหนด โดยให้คณะผู้สังเกตการ IOT นะครับมาเข้าร่วมสังเกตการด้วย 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยจะมีการตั้งคณะประสานงานร่วม ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายเลขานุการ GBC และศูนย์ทุ่นระเบิดของไทยและกัมพูชาภายใน 1 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และกำหนดพื้นที่นำร่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเริ่มดำเนินการทันทีภายใน 1 เดือน 3. การปราบอาชญากรรมออนไลน์หรือสแกมเมอร์ ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติของทั้งสองฝ่ายตั้งคณะทำงานภายใน 1 สัปดาห์ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งนี้ ฝ่ายไทยได้ส่ง มอบข้อมูลและพิกัดที่ตั้งของ scam center กว่า 60 แห่งในกัมพูชา ให้ฝ่ายกัมพูชาไปดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาด ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะทำงานนี้ จะหารือกัน ซึ่งผู้แทนของตำรวจไทยและรองผู้บัญชาการตำรวจกัมพูชาได้หารือกันนอกรอบ เพื่อนัดหมายการประชุมประสานงานตามข้อตกลงนี้เรียบร้อยแล้ว โดยมีกำหนดการในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ที่จังหวัดสระแก้ว 4. การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกรณีบ้านหนองจาน โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ไทยกัมพูชา หารือเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าว และให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC หารือแนวทางการบริหารจัดการบนพื้นฐานของผลการหารือในกรอบ ที่ JBC โดยในระหว่างนี้ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยประสานงานกันเพื่อให้บริหารจัดการสถานการณ์ให้มีความสงบเรียบร้อย ทั้งนี้ หากโมเดลนี้ประสบความสำเร็จ ก็จะนำไปใช้กับการบริหารจัดการพื้นที่อื่นที่มีปัญหาลักษณะเดียวกันต่อไป 5. เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุด และระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติ เพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดน โดยเราได้มอบหมายให้กลไก RBC ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดน บางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคง โดยอาจเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก่อน โดยสรุปผมเห็นว่านอกจากการที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะถอนอาวุธหนัก ออกจากพื้นที่ชายแดนแล้ว พัฒนาการสำคัญของการประชุม GBC ในครั้งนี้ คือการที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดแนวทางดำเนินการในสองเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญ แต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชายังไม่เคยตอบรับได้แก่ การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทย จะติดตามกับฝ่ายกัมพูชาให้มีการดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันโดยเร็วสำหรับการประชุม GBC สมัยพิเศษครั้งต่อไป จะกำหนดให้เกิดขึ้นภายใน 30 วัน หลังจากนี้โดยมีฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพ
เหตุการณ์ที่ดังไปทั่วโลก นะครับคงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนปาลนะครับมีคนตั้งข้อสังเกตกับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเนปาลนะครับเพราะว่าในเชิงปรากฏการณ์แล้วมันจะเป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นไม่พอใจ เรียกว่า Gen Z เกิดความไม่พอใจที่ รัฐบาลนั้นมีการปิดกั้นระบบอินเทอร์เน็ตนะครับบางแอปพลิเคชันนะครับที่มีการเปิดโปงเรื่องของการทุจริตของนักการเมือง และก็บานปลาย จนถึงขั้น นะครับมีการเผา บ้านนายกรัฐมนตรี ฆ่าภริยานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีต่างๆถูกทำร้ายนักการเมืองต่างๆถูกทำร้ายไม่พอใจถูกขับไล่ออกจากเนปาลและเผ่นหนีด้วยเครื่องบินออกจากพื้นที่ นะครับนักการเมืองถูกแก้ผ้าถูกถีบลงแม่น้ำนะครับเป็นที่ประจานไปทั่วประเทศเนปาลเป็นรอบที่2แล้วครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หลังจากที่ ราชวงศ์เนปาลนั้นถูกล้มลงหลังจากเกิดการสังหารของมกุฎราชกุมารนะครับได้ไปยิงสังหารราชวงศ์จากนั้นนักการเมืองก็ถือโอกาสในการล้มล้างการปกครอง ในประเทศเนปาลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานักการเมืองเข้ามาทำการบริหารเศรษฐกิจก็ตกต่ำจนเป็นที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันในวงกว้าง นะครับก่อนหน้าจะเกิดการชุมนุมประท้วงก็มีการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับกลับมาเป็นระบอบกษัตริย์อีกครั้งหนึ่ง เพราะยังคงมีพระยุรญาติ ของทางเนปาลนะครับสามารถขึ้นครองราชย์ได้ นะครับแต่ปรากฏว่าฝ่ายนักการเมืองไม่ยอม เรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของการถูกเปิดโปงเรื่องของการทุจริตของนักการเมืองจึงเกิดขึ้นนะจึงเป็นประเด็นสำคัญสู่การจลาจล การก่อการร้ายนะครับ บุกเข้าไปสถานที่ราชการต่างๆเผา นะครับมีคนตายไปแล้วไม่ต่ำกว่า300คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับคุก นะครับที่ของเนปาลก็เกิดแตกนะครับนักโทษกว่า900คนหลบหนีทางการของเนปาลไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แน่นอนนะหลังจากนี้เกมนี้เรียกว่าอะไรกลยุทธ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับคุกที่แตกก็เป็นไปตามหลักที่เรียกว่าคุกบาสตินแตกในประเทศฝรั่งเศสนั่นหมายความว่าไม่ต้องบอกก็รู้ นะครับถ้าเข้าใจเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองจะรู้ว่าเนปาล กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นการปกครองในรูปแบบกษัตริย์นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ